สวัสดีกัลยาณมิตรธรรมทุกท่านนะครับ มาพบกันกับอาจารย์แบงค์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงธรรมะที่รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองนะครับ เพื่อจะทำให้ทุกท่านเนี่ย นำไปประพฤติปฏิบัติกันนะครับ การที่อาจารย์เนี่ยมาแสดงธรรมะให้ได้รับฟังเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าอาจารย์เก่ง หรือไปอวดเก่งมากกว่าใครอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ แต่การที่แสดงธรรมเนี่ยเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยพ้นจากความทุกข์ ประเด็นวันนี้ อาจารย์เนี่ยจะมาพูดถึงธรรมะในเรื่องนี้ให้ฟังนะครับว่า ทำไมบางคนเนี่ยเกิดมาอายุยืน ทำไมเกิดมาอายุยืนแล้วบางคนทำไมเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มาฟังคลิปนี้แล้วทุกท่านก็จะได้คำตอบนะครับ นะครับอาจารย์ก็จะพูดในสิ่งที่อาจารย์รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองจะไม่พูดในตำรานะฮะจะพูดในสิ่งที่ปฏิบัติด้วยตนเองเท่านั้นเพราะว่าในตำราเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เราขัดเกลากิเลสได้อาจารย์จะไม่พูดนะในตำราอาจารย์จะไม่พูดเลยนะ คนเราเนี่ยเกิดมาบนโลกเนี้ย ทุกคนจะต้องเข้าใจว่าเราจะต้องมีโรคา โรคาหมายถึงมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเป็นธรรมดานะฮะ การที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเนี่ยแล้วมันรักษาหายเนี่ยเขาเรียกว่าโรคที่เกิดจากธรรมชาติสังขารเนี่ยมันผ่านเวลาไปนานเข้านานเข้านานเข้าสังขารเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเรามันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนนะฮะ บางท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะฆราวาสเนี่ยมาสอนธรรมยิ่งจะพาให้ จิตต่ำลงอันนั้นคือตอบผิดนะฮะอันนั้นคือไม่ใช่ละแสดงว่าใจคุณมีอกุศลแล้ว ที่อาจารย์เนี่ยมาเผยแพร่ธรรมะเนี่ยเพื่ออยากจะให้ทุกท่านเนี่ยพ้นจากความทุกข์นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วตอนนี้มันเป็นโลกธรรมชาติไงแต่คำว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยอยู่ๆดีๆก็เป็นโรคมะเร็งเกิดขึ้นต่อดีๆก็เป็นโรคมะเร็งลำไส้เกิดขึ้น เป็นโรคหัวใจเกิดขึ้นเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดมาจากผลของวิบากกรรมซึ่งในอดีตชาติไง มันเป็นผลวิบากกรรมมาในอดีตชาตินะอย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเราทำกรรมอะไรไว้เราก็จะต้องรับกรรมอันนั้นเรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์อะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นไปประมาณนี้ไงบางคนเกิดมาอายุไม่ถึง60ปี50กว่าก็ตายเห็นไหมบางคนเกิดมา40กว่าก็ตายเพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นที่เราสร้างวิบากกรรมไว้ในอดีตชาติเจ้ากรรมนายเวรก็เลยมา ทวง หนี้กรรม ที่เราเคยทำไว้นั่นเอง บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยอาจารย์เห็นเจ้ากรรมนายเวรเหรออะไรอย่างเงี้ย คือจะเห็นหรือไม่เห็นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงนะครับ กฎแห่งกรรมมีจริงประมาณนี้ ผลของกรรมนั้นยุติธรรม เสมอนะครับและตอนนี้ เวลาก่อนที่เราจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะถูกเบื้องบนกำหนดมานะฮะเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดเองเบื้องบนใครเป็นผู้กำหนดอันนี้อาจารย์ก็จะพูดตามความจริงว่าใครเป็นผู้กำหนดก็คือองค์พระอิศวร นะพระอิศวรกำหนดนะฮะ พระอิศวรเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดว่าบุคคลคนนี้ควรตายอายุ60ปีตาย70ปีแล้วเราจะไปเพิ่มอายุได้ไหมไม่ได้นะครับเราไปเพิ่มอายุไม่ได้เลยมันย่อมเป็นไปตามชะตากรรมตามที่เบื้องบนกำหนดมากำหนดมาจากอะไรล่ะ ก็กำหนดมาจากผลของวิบากกรรมที่เราเคยทำไว้ไงบุคคลนี้ มีวิบากกรรมตัวนี้เคยสร้างกรรมไว้ เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์ทรมานสัตว์ เกิดมาก็จะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บอันนั้นอันนี้มาเบียดเบียนโรคภัยที่รักษาไม่หายเราเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมเกิดมาแล้วก็อายุสั้นเห็นไหมฆ่าสัตว์เนี่ยทำให้อายุสั้นประมาณนี้นะฮะ ใครเป็นผู้พาเราสร้างกรรมก็คือจิตเจตสิกนั่นเองที่พาเราสร้างกรรมไปทุกภพทุกชาติอะไรประมาณนี้ แต่บางคนเนี่ยเกิดมา แล้วก็อายุยืนเขาทำกรรมอะไรไว้ทำไมเกิดมาอายุยืนเกิดมาอายุยืนก็เพราะว่าชาติปางก่อนเนี่ยไม่เคยไปเบียดเบียนสัตว์เลยเคยช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากให้พ้นจากความทุกข์ อ้าวแล้วก็ไปปล่อยนกไปปล่อยปลาเห็นไหมเขาก็รอดชีวิตต่อไปอานิสงส์เนี่ยจึงทำให้เกิดมามีอายุยืนนั่นเอง บางคนเกิดมามีฐานะดีฐานะที่เจริญรุ่งเรืองมีเงินทองใช้เป็นเพราะอะไร มีฐานะดีมีเงินทองใช้ก็เพราะว่าชาติก่อนเคยให้ทาน ทานคืออะไรคือจาคะเหมือนที่อาจารย์บอกละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตนนะฮะ แต่พอเป็นคนที่เกิดมามีฐานะดีแล้วทำไมบั้นปลายชีวิตมาแล้วทำไมเป็นหนี้เป็นสินเพราะอะไรก็เพราะว่ามัวกินแต่บุญเก่าบุญใหม่ไม่เคยสร้างนั่นเองเมื่อบุญใหม่เราไม่เคยสร้างเรากินแต่บุญเก่า ใช่ไหมบุญก็เริ่มหมดไปหมดไปหมดไปเรื่อยๆนั่นเองเห็นไหมเมื่อหมดไปแล้วเราจะมีทรัพย์สมบัติมีอะไรมากมายเราก็จะค่อยๆหมดนะอาจารย์จะไม่พูดในเรื่องที่เกี่ยวกับตำราเลยอาจารย์จะพูดแต่อันที่อาจารย์ รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองเท่านั้นอันไหนที่เป็นตำราอาจารย์จะไม่พูดนะฮะเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะตำรามันไม่อาจทำให้ชนะกิเลสได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจและสิ่งที่จะแก้วิบากกรรมได้อะมันไม่ใช่หมายถึงการทำบุญทำทานนะ การทำบุญทำทานมันล้างกรรมไม่ได้อาจารย์พูดหลายสคริปต์แล้ว การที่จะแก้วิบากกรรมได้เราจะต้องละความชั่วละบาปทั้งตัวละบาปทั้งปวงออกจากตัวให้หมดนะประมาณนี้อ้าวเราจะละยังไงต้องมาเจริญอานาปานสติกรรมฐานตามคำสอนของพุทธเจ้าโดยการพิจารณาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปของไตรลักษณ์นั่นแหละถึงจะเป็นกรรมฐานถ้าพิจารณาไปแล้ว เกิดความสงบเห็นความสงบ บางคนก็บอกว่าเป็นกรรมฐานผิด คุณกำลังเข้าใจผิดอยู่ นั่นไม่ใช่กรรมฐาน นั่นมันเป็นสมถะสมาธิ เพราะกรรมฐานจริงๆคุณจะต้องมองเห็นความเป็นอนัตตา จึงเรียกว่ากรรมฐาน เมื่อเราแก้ด้วยที่ตัวเองเราได้แล้วนะฮะ เราแก้ด้วยตัวเองเราได้แล้ว เราเห็นความเป็นอนัตตาได้แล้ว เราถึงจะแก้วิบากกรรมได้ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ ประมาณนี้ครับ